นี่จ้า เราก็จะมาล้างสโหน่ก่อนนะจ๊ะ ล้างเบาๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะใส่ ตะแกรง นะใส่ตะแกรงกระชอน ใส่กระชอนไว้ แล้วเดี๋ยวจะพักให้มันสะเด็ดน้ำ เพื่อที่จะว่าเดี๋ยวเราจะมา คลุกกับแป้งข้าวเจ้านะคะ เราก็เอาแป้งนะคะ แป้งข้าวเจ้า มานวด นี่นะคะ มาโรยกับสโหน่ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในรังถึงกันนะคะ นี่นะจ๊ะ รังถึงรังถึงหม้อนึ่งนะคะ เราก็เอาขนมมาโรย เอาผ้าขาวบางรองไว้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่ง อันนี้นะคะ ผู้ช่วยของเรา น้องมิ้น น้องมิ้นกำลังตักอา สโหน่นะคะ ที่คลุกกับแป้งไว้แล้ว เดี๋ยวจะมาใส่ในลังถึงเพื่อที่จะไปนึ่ง นะคะแล้วก็อันนี้นะจ๊ะ เกลือป่น เราจะเอาน้ำสะอาดนะคะ ละลายลงไป เพื่อทำเป็นน้ำเกลือเดี๋ยวเราจะไปโรยกับมะพร้าวพวกขูดไว้โรยนะ นี่จ้าแล้วเดี๋ยวเราก็ มะพร้าวขูดนะคะ ใส่ในชามแล้วจากนั้นเอาน้ำเกลือที่เราละลายไว้เมื่อกี้นะคะ โรยโรยเพื่อคลุกเพื่อให้มะพร้าวมีความเค็ม ปลาแรมปลาแรมนะคะ นี่จ้า สิบนาทีแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะทานได้แล้วค่ะ แล้วเราโรยน้ำตาลแล้วนะคะ แล้วเราก็จะโรยด้วยมะพร้าวที่เราคลุกน้ำเกลือไว้นะคะ นี่จ้า เสร็จแล้ว ขนมสโหน่นะคะ เราใส่แป้งน้อย เพราะว่า อันนี้คือขนมขนมสโหน่ค่ะ อืม อือหือ อร่อยเฉย